ก้าวสำคัญสู่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เริ่มต้นที่นี่ กับการสอบ O-NET ที่เป็นเหมือนบททดสอบสำคัญของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องยาก ท้าทาย และน่าเบื่อหน่าย แต่ที่โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ เรามีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่ใช่ และเข้าถึงตัวตนของเด็กๆ ทุกคนย่อมสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน หัวใจสำคัญของ Best Practice ที่โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ คือกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายและเชิงรุก ที่เน้นนักเรียนได้ลงมือทำ คิด วิเคราะห์ และแก้ปัญหาจริง ไม่ใช่แค่การท่องจำเนื้อหา ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของนายสามารถดวงคำน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียน และการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากนางสาวพันพิราชพิพัฒคุณ และนางสาวทิพย์เกษรสายทองคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน เรามุ่งมั่นพัฒนาการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา หรือแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เราเชื่อว่าปัญญาคือแสงสว่างที่แท้จริง และเราจะจุดประกายแสงนั้นในตัวเด็กทุกคน ในวิชาวิทยาศาสตร์ เราส่งเสริมการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผ่าน STEM Education ที่บูรณาการความรู้และให้ลงมือปฏิบัติจริง ควบคู่ไปกับ ไฟว์ อี Model ที่กระตุ้นให้นักเรียนได้คิด วิเคราะห์ และสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเอง สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ เรายกระดับความเข้าใจด้วยเทคนิค CPA Approach ที่เริ่มจากสิ่งที่เป็นรูปธรรมไปสู่นามธรรม รวมถึงการใช้ BAR Model เพื่อช่วยให้นักเรียนมองเห็นภาพความสัมพันธ์ของตัวเลขในโจทย์ปัญหาได้อย่างชัดเจน ในวิชาภาษาไทย เราเสริมสร้างทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ด้วย KWL Chart ที่ช่วยให้นักเรียนเข้าใจและจดจำเนื้อหาได้ดีขึ้น และ Concept Mapping ที่ช่วยจัดระเบียบความคิดให้เป็นระบบ และในวิชาภาษาอังกฤษ เราพัฒนาทักษะทั้งฟัง พูด อ่าน เขียน อย่างสมดุล ด้วยเทคนิค TPR ที่ทำให้การเรียนรู้คำศัพท์ และประโยคเป็นเรื่องง่ายและสนุก ควบคู่ไปกับการเน้นการสื่อสารจริงด้วย CLT และการใช้ Game-Based Learning เช่น Kahoot ที่ช่วยให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างสนุกสนานและมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่ได้จากการนำ Best Practice คือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เราได้เห็นนักเรียนของเรา มีความมั่นใจในตนเองมากขึ้นอย่างชัดเจน ไม่เพียงแค่ไม่กลัวข้อสอบ O-NET เท่านั้น แต่กลับมองว่าสนามสอบเป็นสนามแห่งโอกาส ที่พวกเขาจะได้แสดงศักยภาพและความรู้ที่ได้สั่งสมมา การสร้างเด็ก ป.หก ให้พร้อมสู่สนามสอบ O-NET ไม่ใช่เพียงแค่การสอนเนื้อหา แต่คือการสร้างประสบการณ์ การเรียนรู้ที่มีความหมาย การสร้างแรงบันดาลใจ และการสร้างทักษะที่ยั่งยืนให้แก่พวกเขา โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ ขอเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมกันสร้างอนาคตทางการศึกษาที่ดีกว่า ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายและสร้างสรรค์ เพื่อเตรียมความพร้อมให้ลูกหลานของเราก้าวสู่ทุกสนามสอบ และทุกความท้าทายในชีวิตได้อย่างมั่นใจ